สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะจะมารีวิวนี่ครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็น เครื่องนึ่งพร้อมปั่นอเนกประสงค์นะครับ อันนี้เป็นเครื่องนึ่งแล้วก็ปั่นอยู่ในตัวด้วยนะฮะสำหรับคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านที่กำลัง จะมีลูกน้อยหรือว่ามีลูกน้อยที่จะเข้าสู่วัยหกเดือน นั่นก็คือหมายความว่าเด็กเนี่ยนอกจากดื่มนมเพียงอย่างเดียวแล้วจะต้องมีอาหารเสริมอย่างอื่น อย่างเช่น ฟักทองบดบรอกโคลีบดนะครับข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหารที่จะเสริมเข้ามานอกจากนมแม่หรือว่านมที่ทานอยู่ในปัจจุบันนะนะครับ ผมก็เลยสั่งไอ้เครื่องนี้มานะครับเป็นยี่ห้อ Babier อิตาลีสไตล์นะครับหรือว่าในไทยเราเนี่ยก็จะรู้จักในนามของ Baby Kitchen นะฮะ Baby Kitchen Thailand เขาก็มีศูนย์ของเขาอยู่นะมันจะเป็นเครื่องนึ่งพร้อมปั่นอเนกประสงค์เนี่ยนะครับ บี พี เอ ฟรีอันนี้ปลอดภัยสำหรับคุณหนูแน่นอน กล่องของเขาเนี่ยก็ ลักษณะสวยงามแข็งแรงนะครับเป็นภาษาอังกฤษ ในกล่องนี้นะครับจะมี ใบรับประกันสินค้ามาให้เราด้วยนะครับมีใบรับประกันสินค้า มีคู่มือแนะนำอาหารทารกของ Babier เลยนะครับ Baby Food Recipe สำหรับเด็กหกเดือนเนี่ยก็จะมี เมนูเบื้องต้น นะฮะ ว่าทำยังไงบ้างเบื้องต้นนะครับ มีเมนูไหนบ้างก็จะเป็น guideline นะให้เราว่าทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็มี อาหารประมาณ หกถึงเก้า เดือน สิบถึงสิบสอง เดือน สิบสอง เดือนขึ้นไปนะฮะแล้วก็จะมีอาหารที่เด็กแพ้ง่ายนะครับ ลักษณะสีอึของ ลูกน้อยเรานะครับว่าสีนี้สีนี้อาการเป็นยังไงเนี่ยก็จะมี ให้เราดูเบื้องต้นนะ อีกอันหนึ่งจะเป็นคู่มือครับเป็นคู่มือการใช้งานเลยนะครับอันนี้มีภาษาไทยให้เราด้วยว่า ส่วนประกอบของไอ้เครื่องนี้มันมีอะไรบ้างมีฝามี ที่นึ่งมีโถปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเป็นภาษาไทยให้เรานะฮะ อ่าสุดท้ายก็จะเป็น ภาษาอังกฤษก็มี นะครับ เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ อ่ะนะครับเขาก็จะมีคู่มือมาให้เราด้วยอ่า แล้ว ก็จะมียางนะครับเป็นยางรองใบพัด ของเจ้าเครื่องนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามันใช้งานยังไงนะอ่ะ เดี๋ยวมาลองดูเครื่องนี้ก่อนดีกว่านะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับอันนี้คือตัวเครื่องหลักนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นโถสำหรับปั่นแล้วก็ อุปกรณ์ สำหรับนึ่งนะฮะมันก็จะมีทั้งหนึ่งชั้นและใครซื้ออุปกรณ์เสริมก็จะได้สองชั้นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะมาดูว่าใกล้ๆว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวเครื่องหลักนะครับเครื่องนึ่งปั่นอาหารอเนกประสงค์นะฮะมันจะมีสองรุ่นด้วยกันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรุ่นที่ใช้แบบบิดแบบนี้ นะครับกับรุ่นที่ใช้กดปุ่มนะฮะผมเลือกแบบบิดแบบนี้มานะตัวเครื่องก็จะมี ตัวบิดแบบนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแกนของเครื่องปั่น นะครับตัวนี้เป็นที่ใส่น้ำเปล่านะฮะเวลาเราหมุนออกก็ อย่างนี้ นะครับด้านในจะเป็นที่ใส่น้ำเปล่านะครับเราจะใส่ไม่ให้เกินไอ้เส้นขีดแดงๆที่เขากำหนดไว้อันนี้คือสูงสุดเนาะ เนี่ยนะครับอุปกรณ์ชิ้นต่อมาตัวนี้คือโถ นะครับโถไว้สำหรับ นึ่งแล้วก็ปั่นอาหารเป็นโถหลักเขาจะเขียนไว้สูงสุดว่า สามร้อย นะครับมิลลิลิตรคือแม็กใส่อาหารได้สูงสุดประมาณนี้นะฮะ ตรงโถเนี่ยมันจะมีรูใช่ไหมเนี่ยรูมันจะมา พร้อมกับ ใบพัด นะครับ ใบพัด ใบพัดเนี่ยนะครับใบพัดเนี่ยจะมี ยาง ยางรองสำหรับใบพัดอยู่ นะฮะ นี่เราจะเอาด้านที่มันหนาๆเนี่ยนะครับด้านที่มันหนาๆเนี่ย ใส่ เข้าไปในร่องอย่างนี้ นะฮะใส่ให้มันสุดๆเลยนะ เนี่ยนะครับให้สุดเลย นะครับยางรองเนี่ยเขาก็จะแถมมาให้ หนึ่งชิ้นนะครับเป็นอะไหล่เขาจะแถมมาในกล่องนี้ละหนึ่งชิ้น เวลาใส่นะครับเวลาใส่เราก็จะเอา ด้านที่มันเป็นยางเนี่ยใส่เข้าไปด้านในอย่างนี้ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับเป็นตัวล็อกด้านหลัง อ่า แล้วก็หมุน หมุนล็อกไว้อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่แล้วครับ อ่า ทีนี้เราก็จะเอามาใส่ ตรงเครื่อง นะครับแล้วก็หมุน อย่างนี้ เรียบร้อย นะ อุปกรณ์ต่อมาเป็นตัว สำหรับ ใส่นึ่งนะครับมันจะใส่อย่างนี้ อ่ามันจะลงล็อกของมันนะครับ นี่นะฮะ เวลาเราจะ นึ่งอาหารสมมุติว่า จะนึ่งบรอกโคลีเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราผ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วก็ใส่ข้างไปข้างใน ก็ใช้ฝาปิดตัวนี้ อ่า ล็อกอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ เครื่องจะไม่ทำงานถ้าเราไม่ปิดฝาล็อกตัวนี้ นะครับถ้าเราไม่ปิดฝาล็อกตัวนี้นะเครื่องจะไม่ทำงานเพราะว่ามันจะมี safety ตรงนี้อยู่ นะครับ safety ตรงนี้เพื่อป้องกัน เราลืมอ่ะนะครับเราจะปิดอย่างนี้ถึง จะมี ไฟขึ้นนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะฮะถึงจะมีไฟออกอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปิด เห็นไหมครับไฟก็จะไม่ออกเลย อ่า ถ้าหากใครนึ่งอาอาหารเยอะนะครับเขาก็จะมีตัวนี้เสริมมาให้นะฮะนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่านะครับเป็น ตัวนึ่งชั้นที่สองนะ นะครับเป็นตัวนึ่งชั้นที่สองมันก็จะวางไว้ข้างบนนี้ ฝาปิดจะเป็นแบบนี้ไปแล้วเพราะว่ามันทรงสูงนะครับอันนี้คือฝานะครับ ฝาสำหรับตัวนึ่ง ชั้นบนนี้ก็ล็อกได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย เนาะ อ่านี่คือฝาของ ที่นึ่งทรงสูง นะครับ ส่วนอันนี้เป็นที่หุงข้าว นะครับที่หุงข้าวเด็ก เนี่ยนะครับและเป็น แก้วสำหรับตวงน้ำใส่ในเครื่องนี้ จะมีนาทีบอกไว้สูงสุดยี่สิบห้านาที คือให้เราใส่น้ำ นะครับให้เราใส่น้ำตามจำนวนนาทีของเราแล้วก็เอามาเทใส่ในตรงนี้ ถ้าเราอยากจะ นึ่งผักยี่สิบห้านาทีเราก็ใส่น้ำเข้าไปตรงขีดนี้เลยขีดยี่สิบห้านาทีนี้เลยแล้วก็เอาน้ำมาเทใส่ตรงนี้นะฮะ นึ่งก็ หุงข้าวก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าใส่อย่างนี้แล้วก็ ใช้ฝาสีฟ้านี่ปิด นี่ ก็นึ่งข้าว ให้เด็กน้อยนะครับ เรียบร้อย เวลาเรา สมมุติว่าเรานึ่งนึ่งผักเสร็จแล้วนะครับน้ำผักจากการนึ่งเนี่ยไอน้ำมันก็จะอยู่ด้านในนี้ นะครับไอน้ำมันจะอยู่ด้านล่างนี้ ให้เราเอาผักที่เรานึ่งเนี่ยเทใส่ตรงนี้เลย เทใส่โถปั่นนี่เลยนะครับ แล้วใช้ฝากันกระเด็นเล็กๆนี้ปิด อ่า แล้วก็ใช้ที่ฝาปิดอีกทีหนึ่ง นะฮะ เครื่องมันก็จะปั่น เวลาปั่นเนี่ยมันจะไม่ได้ ค้างไว้นะครับเราต้องจะต้องกด เวลาปั่นก็ประมาณสิบวิถึงสิบห้าวินาที นะฮะใบพัดของเขาจะเป็นทรงเตี้ยเพื่อให้ปั่นอาหารได้ละเอียดที่สุดมันจะไม่เหมือนกับที่ปั่นน้ำ ผลไม้นะครับ เหมือนที่เราซื้อมาเพื่อปั่นอาหารนะนะครับไม่เหมือนของผู้ใหญ่นะอันนี้ของเขาจะ ต่ำมากเวลาปั่นก็จะนะฮะ กินไฟไม่เยอะนะครับไม่ถึงสามร้อยวัตต์นะครับสำหรับเครื่องนึ่งแล้วก็ปั่นอาหารตัวนี้เนาะ นี่ และนี่ก็คือเครื่องนึ่งพร้อมปั่นอเนกประสงค์นะครับ Babier นะฮะก็ ใครที่กำลังมองหาเครื่องนึ่งพร้อมปั่นอเนกประสงค์สำหรับลูกน้อยอยู่ก็ลองมองตัวนี้ดูเท่าที่ใช้มายังไม่พบปัญหาอะไรนะครับอ่ะมีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ก็มารีวิวคือใช้จริงๆนะฮะ นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ ฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะฮะแล้วก็มีเมนูอาหารมีเรื่องราวต่างๆที่จะมาบอกเล่าให้กับคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านอีกเพียบเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ